ทำไมจ่ายเป็นตื้อรุ่นนะ
เอาเว้ยมึงดิ
โอ้โห
ไอ้นัดนี้
ไม่รู้อะไรครับ คันไมโครครับ ตอนนี้ชั่วโมงกว่าแล้วครับ สู้กับตัวนี้ คันนี้อัดหมึก2 กิโลมาแล้วครับ
ซากซากดีก็ซากซากซาก
หลอกงี้นะ
เอามา
ติดอยู่นิดเดียวครับ โอ้โหตัวนี้ครับ
เอาอย่าพวกเลย
ไม่ตายแต่6 8 8 โลไหมครับตอนนี้ นี่ครับ
เนี่ยเอาเอา เนี่ยไอ้กี่มาเว้ย
ไม่ต้องเขินครับ
ไอ้กี่มาไม่เอาเลย
ที่คีบหาไม่ออกเลยครับ
เราก็มึงว่าอะไร
โอ้โหนู่นหัวเรือก็ โอ้โหไม่ยั้งครับ
นั่นได้แต่กี่มาดิ
แกเหมาร้ายเหรอในตัว